อาตมาพระครูพิมลสรกิจ เป็นประธาน ชมรมนิสิตมหาจุฬาสัมพันธ์นะ
ครับผม
เจริญพร ความจริงน้ำเริ่มเข้ามาทยอยประมาณวันที่10อ่ะคุณโยม
ครับผม
แต่ ไม่ถึงถนนข้างหลังนี่ปริมนิดๆนาอย่างเงี้ยเป็นต้นพอวันที่11เนี่ยตอนเช้ามาเนี่ยเริ่มเข้าตามถนนหนทางแล้วล่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็แต่เมื่อกลางคืนเนี่ยเข้ามาสังเกตเห็นว่าถนนเนี่ยตรงนี้ที่กำลังยืนอยู่เนี่ยน้ำขึ้นแล้วแต่เมื่อวานไม่มี นะ ทางมหาจุฬาเนี่ยเรื่องอาหารก็ดีเรื่องน้ำดื่มก็ดีเนี่ยเรามีพอสมควร รองรับคนที่อพยพมาแล้วประมาณ500กว่ารายทั้งภิกษุสามเณรประมาณ100กว่าเจ้าหน้าที่ประมาณสัก 400-500 เนี่ย รองรับได้สบายแต่จะมีปัญหาเรื่องไฟเพราะเราต้องดับไฟทั้งมหาวิทยาลัย
ครับผม
และมีปัญหาเรื่องน้ำดื่มเพราะว่า ประปาเรา ใช้วิธีแบบสูบน้ำขึ้นการใช้ห้องน้ำก็ไม่สะดวกที่สุดเลยเพราะว่าส่งน้ำก็ไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้น้ำห้องน้ำก็ไม่มี เราจะเจอสภาพนี้มากกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับผมอ๋อคือเขาปิดน้ำประปาไปพร้อม
โยม เราไม่ได้เป็นประปาตรงโยมเป็น สูบน้ำขึ้นบนแท้งแล้วใช้วิธีปล่อยน้ำลงมาเป็นกระแสไฟฟ้า เมื่อเราถูกตัดไฟเนี่ยน้ำเลยใช้ไม่ได้
ครับผม
ญาติโยมหลายท่านที่มาพักเนี่ยก็น่าเห็นใจเขานะ กลางวันเขาก็ต้องพัดต้องวีต้องอะไรเพราะว่าเรา
ครับผม
กระแสไฟไม่มีมีเฉพาะกลางคืนที่การไฟฟ้าเข้ามาใช้หม้อ
ครับผม
แปลนไฟมาให้แต่เปิดได้เฉพาะกลางคืน
ครับผม แล้วภิกษุสามเณรจากมหาวิทยาลัยย้ายไปที่ไหนหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอม
ปิดเทอมอ๋อ
จะมีเหลืออยู่นิสิตที่เป็นจิตอาสาหรืออาสาสมัครที่ช่วยเหลืออยู่ประมาณ100 กว่าท่านที่เห็นเนี่ย100 กว่ารูป
อ๋อครับผม
ท่านก็มีภูมิเรื่องเราอยู่ต่างจังหวัดบ้างกรุงเทพบ้างแต่ท่านก็จิตอาสาพวกช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมแล้วออกพรรษาพอดีเลย
ครับผม ครับผม
บางท่านก็เสียสละมาไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อครับผม
เพราะว่าเราอยู่ที่นี่จะลำบากกลางคืนก็จุดเทียนแต่เราไม่มีปัญหาเพราะเรามีจิตอาสาโยม จะมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำการฉันเนี่ยการบินไทย หรือว่าสิงห์เนี่ยเขาก็มาดูแลเรื่องข้าวกล่องอยู่ อาหารการขบฉันน้ำดื่มเนี่ยก็มาบริจาคอย่างเงี้ยตลอดเพียงแต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องน้ำ
ครับผม
ห้องน้ำเนี่ย เราไม่มี ห้องน้ำเคลื่อนที่หรือ
ครับผม
ห้องน้ำลอยน้ำ
ครับผม
เวลาจะใช้ห้องน้ำก็ใช้วิธีหิ้วถังขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยโยม
ครับผม แล้วเรือที่มาเข็นมารับบริจาคนี่คือเอาไปกระจายให้กับผู้ประสบภัยอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับ
มูลนิธิชัยพัฒนาท่านจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบโดยตรงซึ่งมาตั้งจุดดูแลไว้ตั้งแต่น้ำเริ่มมาที่8วันที่9แล้วโยมมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับผม
มาตั้งเป็นคนดูแลไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้ป่วยลงทะเบียนรับผู้อพยพ ลงทะเบียนแจกของแล้วก็รับบริจาคต่างๆมูลนิธิพัฒนาเนี่ย เขาไม่ใช้สถานที่ของมหาจุฬาปัจจุบันนี้ท่าน อธิการบดีท่านมอบหมายให้อาจารย์เจ้าคุณศรีกัมพีรยาน รองฝ่ายวิชาการเป็นคนดูแลช่วงระยะน้ำท่วมนี้เนี่ย
ครับผม อืม
ก็น้ำขึ้นมา
ครับผม
<laughs> เมื่อเช้าเนี่ยออกมายืนเนี่ยน้ำยังไม่ถึงเส้นขาว แล้วนี่น้ำขึ้นมามัน ไม่ได้ขึ้นมาทีเดียวพรวดพราดโยมมันทยอยขึ้นทยอยขึ้นทยอยขึ้น
อืม คือสถานการณ์ตอนนี้คือน้ำมีแต่เพิ่มระดับขึ้น
ต้อง ทำระดับขึ้นเดี๋ยวนี้เทียนไขมีประโยชน์คุณโยมมันจะเห็นว่าเมื่อกี้เราใช้เทียนไขเทียนพรรษาเป็นแท่งๆในจุดตามประตูขึ้นไปเป็นจุดเพราะว่าที่พัก
ครับผม
ผู้อพยพเนี่ยหรือว่าผู้ประสบภัยเนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ชั้นเขาจะนอนอยู่ชั้น3ชั้น4ชั้น2เป็นที่ทานข้าว
ครับผม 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 ครับ
หรือว่ารับประทานอาหารหรือถวายเพลพระ
ครับผม
ละจากนั้นแต่ละจุดเราก็ต้องตั้งเทียนพรรษาไว้
ครับผม
<laughs> ซึ่งได้ประโยชน์ตรงนี้ละโยมในเทียนพรรษาช่วงนี้
ครับผมแล้วเราเรือที่เข็นของขนของอยู่นี่คือขนไปกระจายหรือไปเก็บไว้ก่อน
เป็น เอาไปเก็บไว้ก่อนโดยมูลที่ชัยพัฒนาที่บอกตั้งแต่ต้นท่านดูแล
อ๋อครับผม
แต่ก็มีโยมทยอยกันมารับนะ
ครับผม
อาจจะมาไปดูเบื้องต้นเมื่อกี้แล้วโยมที่เขามาใหม่เนี่ยเขาไปลงทะเบียนเขาก็แจกให้
อ๋อคือเป็นศูนย์ที่อำนวยการแล้วก็รับบริจาคเก็บของ
เอาไปกรอกของไว้
แล้วก็กระจายไปอีกครั้งหนึ่ง
กระจายไปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับผม
เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดใหญ่ของมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับผม
กระจายไปถึงรอบๆนอกเมื่อกี้ก็มี
อยู่
อาจารย์ บางท่านและโยมอาสาบางท่านเอาเรือไปแจกคนรอบๆนี้
ครับผม
ก็เอาเสื้อผ้าเพราะลำพังเสื้อผ้าเนี่ยเราคงไม่สะดวกในการใช้ของภิกษุสามเณร ก็ต้องมอบให้ญาติโยมโยมอยู่ประมาณ
ครับผม
400-500 ท่านนะโยมอยู่ชั้นบน
ฮะ อยู่ในมหาลัยนี่เหรอครับ
ใช่ใช่อยู่บน
อยู่อาคารหลังไหนครับ
อาคารหอฉันชั้น3ชั้น4
อ่าหลังด้านซ้ายมือนี่เหรอครับ
มี โยจะเห็นที่เป็นช่องสีดำๆราคาเหลืองๆตอนนั้นแหละหอฉัน
อ๋อหลังนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือที่พัก
ใช่ใช่
โอเค
มีส่วนมากจะเป็นผู้หญิง80%อาจจะเป็นผู้หญิงเป็นเด็ก
อืม 500 กว่าคนแล้ว
ผู้หญิงเยอะ 500 กว่าคนกระจายอยู่ชั้น 3แม้กระทั่งว่าอาคาร
ครับผม
หอสมุดเทคโนโลยีที่อยู่ด้านซ้ายมือกระจกสีดำเนี่ย
ครับผม
ข้างบนนั่นก็มีโยมพักนะ
ครับผม
แต่จะประสบปัญหาเช่นนั้นคือไฟไม่มี
อ๋อ
ห้องน้ำใช้ไม่ได้
ใช้เทียนไขอย่างเดียว
ใช้เทียนไขกลางวันเขาก็ลงมาข้างล่างเพราะเขาไม่รู้จะอยู่ทำไมข้างบน
ครับผม
กลางคืนก็ถึงขึ้นไปพักนะ
ครับผม
พระเณรที่มาทำวันนี้เป็นจิตอาสา ก็มาจำวัดที่นี่มาส่งน้ำมาฉันที่นี่กันหมดเลย
ครับผม
บางท่านก็อยู่กรุงเทพ ก็มาเช้าเย็นกลับ ผู้บริหารนั่นก็เอาใจใส่นะ
ครับผม
ซึ่งนานๆพระสงฆ์ได้ บำเพ็ญกุศลบำเพ็ญประโยชน์สักทีหนึ่ง
นานๆทีเจอเหตุการณ์หรือว่าเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก
เจอครั้งแรก
เจอครั้งแรก
มหาวิทยาลัยเพิ่งเปิดเมื่อตุลา 2551 เราประสบปัญหาปีนี้น้ำท่วม
ครับ
เมื่อประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมามีหน่วยงานในมหาวิทยาลัยคือจุฬาบรรณาคารนะคุณโยมเขาพยายามเก็บของที่อยู่บนข้างล่างขึ้นไว้ที่สูง
ครับผม
พวกเรายังไป พูดทีเล่นจริงๆว่าน้ำไม่ถึงหรอก ที่ไหนได้พอวันที่8ที่9มา
ครับผม
น้ำขึ้นเต็มหมดเลย